สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ผมติดตามเรื่องของสุขภาพเรื่องของการรักษาโรคหลายอย่างกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ วันนี้มีทางเลือกใหม่ในการรักษาต่อมลูกหมากโตด้วยเทคนิคใหม่ที่น่าสนใจ Urolift Urolift เนี่ยบอกว่าเป็นการรักษาโรคต่อมลูกหมากโตแบบรุกล้ำน้อย ขยายท่อปัสสาวะที่ต่อมลูกหมากกดทับให้กว้างขึ้น ซึ่งน่าสนใจเพราะว่าประโยชน์มีหลายอย่างสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากแล้วก็กลัวหลายอย่าง เพราะว่าไม่แน่ใจว่าไปทำแล้วจะได้ผลไหมสองจะต้องใช้วิธีการที่ต้องใช้เวลาหรือต้องมีชีวิตที่ไม่ปกตินานเท่าไหร่ แต่ข่าวที่บอกว่า Urolift นี่จะเป็นเทคนิคใหม่ที่น่าสนใจ และก็อาจจะเป็นทางออกที่เราไม่เคยได้รับรู้มาก่อนว่ามีวิธีนี้ด้วย คุณหมอจรัสพงศ์ดิศรานันท์ครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลย ฉะนั้นจะมาเล่าให้ฟังว่าที่บำรุงราษฎร์ตอนนี้มี Urolift วิดีโออย่างไรบ้าง สวัสดีครับ คุณหมอจรัสพงศ์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุริชัยสวัสดีครับผม
ครับเทคนิคใหม่ที่ว่าเนี่ย Urolift ที่ว่ารักษาต่อมลูกหมากโต เห็นบอกว่าจะดีกว่าที่ผ่านมาเพราะว่าใช้เวลาน้อยลงและที่น่าสนใจคือรุกล้ำน้อยไม่ต้องใส่สายสวนปัสสาวะหลังการทำหัตถการ ไม่ต้องวางยาสลบด้วย โอ้โหดูเหมือนคนจะสนใจมาก แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ผมเห็นที่น่าจะจูงใจมากคือไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพทางเพศด้วยนะครับคุณหมอครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
คือยังไงครับ Urolift เนี่ย
คือ Urolift เนี่ยนะครับตอนนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่แต่ก็ไม่ได้ใหม่มากนะครับจริงๆแล้ว เอฟ ดี เอ ของอเมริกาเนี่ย approve การรักษาต่อมลูกหมากโตด้วยวิธี Urolift เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม
สองพันสิบ
นะครับ
อ๋อครับ
ครับผมแล้วก็การรักษาก็เป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆในอเมริกานะครับแล้วก็มีการใช้การรักษาเนี่ยอย่างแพร่หลายทั่วโลกนะครับทั้งออสเตรเลียนะครับในยุโรป
ครับ
ในเอเชียนี่ก็มีที่ญี่ปุ่นนะครับเกาหลีสิงคโปร์ส่วนที่ไทยเนี่ยตอนนี้บำรุงราษฎร์เป็นที่แรกที่นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้
อืม อืมครับได้ใช้นานแล้วยังครับในที่บำรุงราษฎร์
ครับ เราเพิ่งเริ่มใช้ครับผม
เพิ่งเริ่มอ๋อครับที่มา
ครับ
ทำไมถึงเพิ่งมาครับ
อ่ามันมีเหตุผลหลาย ๆ อย่างนะครับ เนื่องจากอ่าตัวเทคโนโลยีเนี่ย อ่าจะกระจายไปที่ไหนเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนหลาย ๆ อย่างนะครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทผู้ผลิตและผู้จำหน่ายด้วยนะครับ ที่ไทยเนี่ยตอนนี้เราก็ติดต่อมาเป็นเป็นเขาติดต่อเรามาเป็นโรงพยาบาลแรกนะครับในในเมืองไทย ครับผม
อ๋อ อืมครับแล้วก็ได้เริ่มใช้ทำใน บำรุงราษฎร์ผลเป็นไงครับคน ผู้ป่วยที่เข้ามารักษาก็พอใจแค่ไหน
ว่าคนไข้ส่วนใหญ่พอใจนะครับ happy ถ้าเกิด เทียบกับการรักษาแบบเดิมๆวิธีนี้ก็จะ
อืม
อย่างที่คุณสุทธิชัยพูดไปเป็นวิธีลุกล้ำน้อยหรือทางการแพทย์เราเรียกว่า minimally invasive นะครับแล้วก็การรักษาใช้เวลาค่อนข้างเร็วไม่ต้องนอนโรงพยาบาลทำเสร็จนะครับกลับบ้านได้เลยแล้วก็อาการปัสสาวะจะดีขึ้น
อืม อืม อืมอืม
ได้ทันทีเลยหลังจากที่ทำเสร็จนะครับผม
แล้วมัน ยาวนานเลยมันก็ทำครั้งเดียวพอไม่ต้องกลับมาทำซ้ำอีก
คืออย่างนี้ครับอัตราการที่ต้องมาทำซ้ำใหม่เนี่ยต่ำมากนะครับ
อืม
follow มา ห้าหก ปีจากข้อมูลของต่างประเทศนะครับโอกาสที่ต้องทำซ้ำมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อ๋อครับครับอ่าอธิบายครับว่า Urolift เนี่ยทำยังไงมันถึงทำให้คนที่เป็นปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโตเนี่ยจะได้ไม่ต้องเอ่อ ปัสสาวะบ่อยไม่ต้องมีอาการลุกลี้ลุกลนแล้วก็ทำให้ชีวิตเอ่อมีคุณภาพดีขึ้น
โอเคครับผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนครับต่อมลูกหมากโตเนี่ยต่อมลูกหมากมันคืออวัยวะอวัยวะหนึ่งที่มันหุ้มท่อต่อท่อปัสสาวะเรานะครับแล้วมันอยู่ใต้ต่อตัวกระเพาะปัสสาวะ
อืม อืม
ธรรมชาติของต่อมลูกหมากแล้วเนี่ยครับมันจะโตไปเรื่อยๆเมื่อเรามีอายุเยอะขึ้นเป็นโรคของคนที่อายุยืนนะครับ
ครับ <chuckles> ครับอืม
แล้วก็พอต่อมมันโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยทำให้ท่อปัสสาวะเราแคบลงนะครับแล้วคนไข้ก็จะมีปัญหาเรื่องปัสสาวะไม่ค่อยพุ่งปัสสาวะก็ต้องใช้แรงเบ่งช่วยนะครับ
อืม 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 ใช่ ใช่
ปัสสาวะเสร็จแล้วรู้สึกปัสสาวะไม่ค่อยสุด นะครับ
ใช่ ใช่
อาการที่คนไข้บอกว่ารำคาญมากที่สุดก็คือต้องตื่นมาปัสสาวะบ่อยกลางคืนหลังจากเราไปแล้วต้องตื่นสองรอบสามรอบก็ทำให้รบกวนการนอนนะครับนอนไม่พอกลางวันก็จะทำให้ไม่สามารถไม่มีสมาธิในการทำงานง่วงเลยนะครับประสิทธิภาพการทำงานการใช้ชีวิตประจำวันก็จะลดลง
ใช่ ใช่ ใช่
ทีนี้ ตัว Urolift เนี่ยครับมันเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะครับเข้าไปถ่างขยายตัวท่อปัสสาวะนะครับการทำเนี่ยเราส่องกล้องเข้าไปนะครับทางท่อปัสสาวะ
อืม อืม
พอเราไปถึงตรงต่อมลูกหมากแล้วเนี่ยครับเราก็ใช้อุปกรณ์เนี่ยครับ
อืม อ๋อ
เรา
ไปขายไปขย
ใช้เหมือนปืน
อ๋อ
ยิงเข้าไปนะครับด้านหนึ่งของอุปกรณ์มันจะอยู่ตรงแคปซูลของต่อมลูกหมากด้านนอก
อืม
นะครับด้านในเนี่ยก็จะดึงรั้งให้ต่อมลูกหมากสองด้านเนี่ยมันเข้ามาเบียดกันทำให้ท่อตรงกลางเนี่ยตรงท่อปัสสาวะเนี่ยมันเปิดกว้างออก
อืม อ๋อ
คนไข้ก็จะปัสสาวะได้เลยทันที
ครับ
นะครับ
อืม
ไอ้จำนวนอุปกรณ์ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยครับแต่ละคนก็จะแตกต่างกันนะครับจะเป็นสอง สี่หรือหกชิ้นแล้วแต่ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็รูปร่างของต่อมลูกหมากของคนไข้แต่ละคนครับผม
อ๋อครับซึ่งไม่เท่ากันเอ่อมันก็แค่กลับไปถ่างใช่ไหมครับ ถ่างมัน
ใช่ครับผมไปถ่างไว้นะครับ
อืม อืมมันก็เหมือนกับทำไอ้บอลลูนหัวใจสิไปถ่างให้โลหิต
อ่าคล้ายคล้ายคล้ายๆกันใช้หลักการเดียวกันแต่อุปกรณ์จะดูไม่เหมือนกันนะครับผมก็คือพอไปถังไว้ปุ๊บ
อ๋อ อา
ท่อปัสสาวะก็จะเปิดออกทันทีเลยนะครับทีนี้ไอการทำแบบนี้ครับนอกจากท่อปัสสาวะมันจะเปิดออกแล้วเนี่ยไอตรง
ใช่ อืม
รอยต่อระหว่างท่อปัสสาวะกับกระเพาะปัสสาวะหรือเราเรียกคอคอของกระเพาะปัสสาวะหรือ bladder neck นะครับ
ใช่ ครับ
เราจะไม่ไปรบกวนตรง bladder neck ซึ่ง
อืม
เวลาที่คนไข้ มีเพศสัมพันธ์นะครับมีการหลั่งอสุจิเนี่ยอสุจิจะไม่ไหลย้อนกลับเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ ก็อสุจิจะพุ่งได้ปกติเมื่อเทียบกับวิธีการรักษาแบบเดิมๆนะครับซึ่งในวิธีการรักษาแบบเดิมๆเนี่ย
อ๋อ อืม อือ อืม
คนไข้จะบ่นว่ามีเวลามีเพศสัมพันธ์หลั่งอสุจิและอสุจิไม่ออก
ใช่
มันไหลย้อนเข้าไปข้างในนะครับ
ใช่ ใช่อือฮึ
แต่ว่าวิธีนี้จะจะโอกาสที่เป็นแบบนั้นน้อยมาก
อืม
ครับผม
อือฮึแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าต่อมลูกหมากมันจะไม่โตไปเรื่อยๆแล้วมันจะทำให้ที่ไอ้อุปกรณ์ที่เราใส่เนี่ยมันหลุดออกมาหรือว่ามัน ผิดปกติได้ เพราะว่าต่อมลูกหมากมันก็จะโตไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็โตไปเรื่อย
เอ่อ โดย ครับผมต่อมลูกหมากมันก็จะโตไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้แบบโตเร็วมากอยู่แล้วนะครับผมท
ๆอืม ครับ ครับอืม
ีนี้ในอนาคตสมมุติถ้ามันโตเยอะมากนะครับจนอาการกลับมาใหม่เราก็สามารถเข้าไปใส่อุปกรณ์นี้เพิ่มได้อีก
อืม อ๋อ
นะครับ
อืม
หรือในกรณีที่
อืม
มีอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะครับที่จะต้องเอาอุปกรณ์นี้ออกก็ส่องกล้องเข้าไปแล้วดึงออกธรรมดาได้เลยนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก
ครับ อืมมันทำด้วยอะไรครับไอ้อุปกรณ์เนี่ย
อุปกรณ์เนี้ย ด้านหนึ่งจะเป็น nitinol ด้านหนึ่งจะเป็น stainless steel นะครับแล้วก็ตรงกลางที่เป็นตัวยึดเนี่ยเป็นไหมซึ่งก็คือไหมที่เราใช้เย็บ
อืม
เวลาเราผ่าตัดเนี่ยไหมธรรมดาทั่วไปครับผม
อืมไม่ได้รู้สึกอะไรว่าผิดปกติว่ามีอะไรใส่ใน ในท่อปัสสาวะเรา
ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมอะไรอยู่ข้างในครับผม
อืมและเห็นว่าไม่ต้องมีการวางยาสลบด้วยเหรอครับ
อ่า เราจะใช้วิธีการให้ฉีดยาให้หลับแป๊บหนึ่งนะครับด้วยด้วยเทคนิคเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จเนี่ยใช้เวลาประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงไม่เกินนี้ นะครับผมนั้นเราก็จะให้คุณหมอดมยาให้ยาให้หลับแป๊บหนึ่งนะครับพอเสร็จครึ่งชั่วโมงปุ๊บคนไข้ก็ตื่นแล้วเราก็จะสังเกตอาการประมาณสองชั่วโมง
อ๋อ อืม อืม อืมไม่มีแผล
นะครับทุกอย่างเรียบร้อยดีกลับบ้านได้
เออไม่มีแผลเจาะเข้าไป
ไม่มีแผลอะไรเลยครับผม
อ๋อมันเข้าไปทางท่อปัสสาวะเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อแล้วตอนเข้าไปนี่มันต้องผ่าต้องขยายอะไรต่างๆนานานี่ทำได้ปกติ
ทำได้ปกติเลยครับ
อืมอืม นั่นแหละผมว่าคนจะชอบเพราะว่าหนึ่งไม่ต้องนอนโรงพยาบาล แล้วไม่ต้องวางยาสลบแล้วก็ภายในครึ่งชั่วโมงก็เสร็จ แล้วก็ไม่เจ็บไม่ปวดอะไร
ครับผมคนไข้ส่วนใหญ่ไม่เจ็บครับอาจจะมีปัสสาวะรู้สึกขัดขัดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
อื มอืมอืม รักษ
จากการที่เราใส่กล้องเข้าไปตรวจ นะครับ
ใช่ ใช่อืมใส่กล้อง ก็เหมือนกับกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ไหมกล้องอย่างนั้นไหมใหญ่หรือเล็กกว่านั้นใหญ่กว่านั้น
คล้ายๆกันครับผมแต่กล้องอันนี้จะเล็กกว่านะครับก็เป็นตรงตรงตรง
อ๋อ อ๋อแล้วมันก็แต่นิ่มๆด้วยมันไม่ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรเป็นพิเศษ
ไม่เจ็บครับผม
อืมอืมและเห็นว่าสามารถรักษาผู้ป่วยกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงต่อการผ่าตัดได้ด้วยอืม
ใช่ครับ
อืม
คือในอ่าในปัจจุบันเนี้ยครับเราก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุซึ่งหลายๆท่านก็จะมีปัญหาโรคประจำตัวหลายโรค
ครับ ใช่เลย
นะครับเป็นทั้งเบาหวานความดันโรคหัวใจบางคนเป็นสโตรกอย่างเงี้ยหรือ
ใช่เลย ใช่ ใช่
มีภาวะแทรกซ้อนด้านอื่นๆเยอะทำให้เราไม่อยากให้คนไข้ดมยาสลบนานๆนะครับ
อืม
แล้วก็วิธีเนี้ยเสียเลือดน้อยเพราะฉะนั้น
อืม อืม
โอกาสที่จะมีความดัน
อืม
ผิดปกติระหว่างที่ดมยาโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆของของการดมยาสลบเนี่ยมันก็จะน้อยลงเมื่อเราใช้เวลาแค่แป๊บเดียว
อืมมีน้อยอืม
ครับอย่างบางคนถ้าเป็นใช้วิธีเก่าๆอาจจะมีปัญหาว่าอาจจะต้องเสียเลือดเยอะใช้เวลาผ่าตัดนานนะครับมีภาวะแทรกซ้อนระหว่างผ่าตัดได้ค่อนข้างเยอะ
จังหวัด อืม
งั้นพอมี Urolift เข้ามาเนี่ยก็เป็นทางออกสำหรับผู้ป่วยที่มีโรคหลายโรคไม่อยากจะ
อืม
ต้องให้ดมยาสลบนานๆหรือไปเสี่ยงกับการผ่าตัดใหญ่นะครับ
ใช่ใช่เรียกว่า ทำเสร็จลุกขึ้นกลับได้เลย กลับบ้านได้เลย
ครับผม
อืม
ครับ
อืม ก็แน่นอนคงขับรถเองไม่ได้นะ
อ่าไม่ครับ <laughs> เพราะว่าหลังจากตื่นอาจจะมีง่วงๆมึนๆนิดหน่อยก็แนะนำว่าอาจจะต้องมีอ่ามีคนมาด้วยพากลับบ้านนะครับผมไม่แนะนำให้ขับรถเองหลังจากทำครับ
ใช่ใช่ ใช่ อ่า ใช่ใช่เหมือนกับทำนี่แหละส่องกล้องลำไส้ใหญ่ก็เขาไม่ไม่ให้ขับรถเองนะครับเพราะเขาก็จะ เอ่อดมยาเฉยๆไม่ถึงกับสลบนะครับอืม ฉะนั้น
ครับผม
อาการหลังการรักษาล่ะอ่ามีอะไรบ้าง
โอเคหลังการรักษาเนี่ยนะครับ คนไข้ก็จะปัสสาวะได้เองเลยเป็นส่วนใหญ่นะครับอาจจะมีเลือดออกบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยจากการที่เราใช้อุปกรณ์ฝังเข้าไปนะครับก็จะมีรอยแผลเหมือนเราเอาเข็มจิ้มมันก็จะมีเลือดออกได้นะครับ
อืม อ่า
ในคนไข้ที่มีที่ทำ Urolift เนี่ยก็จะมีเลือดออกได้นะครับในกรณีที่เลือดออกเยอะหน่อยเพราะบางคนต่อมลูกหมากใหญ่มากนะครับเราอาจจะใส่สายไว้สักวันสองวันรอจนปัสสาวะใสค่อยเอาสายออกนะครับแต่ในคนที่ไม่มีเลือดออกเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่สายสวนปัสสาวะนะครับเราเช็คหลังผ่าตัดได้ทันทีเลยว่าคนไข้ปัสสาวะได้เรียบร้อยก็คือกลับบ้านได้นะครับทีนี้ในช่วงใหม่ๆหลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ยครับปัสสาวะก็จะ
อืม อืม ใช่ อืม อืม อืม
มีอาจจะมีการแสบขัดนิดหน่อยนะครับจากที่เราใส่อุปกรณ์
ใช่
ตอนใส่กล้องเข้าไปในท่อปัสสาวะนะครับบางคนอาจจะมีปัสสาวะบ่อยขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับอาจจะมีอาการกลั้นไม่อยู่ได้ซึ่งอาการพวกนี้มักจะเป็นชั่วคราวแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นครับผม
ใช่ ใช่ อืม อืมอืมครับ
ส่วนอาการปัสสาวะพุ่งแรงขึ้น
อ่า
สะดวกขึ้นเนี่ยก็จะ
อืม
รู้สึกได้ทันทีหลังจากที่ทำเสร็จเลย
อืม
ครับผม
อืมครับแน่นอนใช้สำหรับคนที่ต่อมลูกหมากไม่ได้มีอักเสบหรือว่าเอ่อถ้าเป็นมะรงมะเร็งนี่ก็จะใช้อีกแบบหนึ่งก็คงใช้วิธีนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ครับผมอันนี้ก็เหมาะกับคนที่ต่อมลูกหมากโตนะครับส่วนคนที่ต่อมลูกหมากอักเสบเราก็จะรักษาการอักเสบให้หายก่อน
ครับ
นะครับส่วนคนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยก็จะ
ครับ อืม
ใช้วิธีอื่นครับผม
ใช่ ใช่ใช่เอ่อก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีเทคนิคเรื่อง Urolift เนี่ยวิธีการรักษาต่อมลูกหมากโตนี่มีกี่วิธีครับ
ครับในคนไข้ที่ต่อมลูกหมากโตเนี่ยเรา มีหลายวิธีนะครับเริ่มต้นจากน้อยสุดถ้าอาการไม่ได้รุนแรงมากเราอาจจะ รักษาด้วยการแนะนำให้ปรับไลฟ์สไตล์บางอย่างนะครับเช่น
อืม
ให้ลดปริมาณน้ำดื่มลงก่อนนอนนะครับที่ตอนนอนจะได้ไม่ต้องตื่นมาปัสสาวะบ่อยนะครับระวังหลีกเลี่ยงอาหารพวกคาเฟอีนนะครับซึ่งจะทำให้ปัสสาวะบ่อยขึ้นอาการต่อมลูกหมากก็จะแย่ลงนะครับ
อืม อืม อ่า อืม อืม
ลดแอลกอฮอล์นะครับอาหารรสเผ็ดพวกนี้มันจะระคายเคืองกระเพาะปัสสาวะทำให้ปัสสาวะบ่อยขึ้น
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าการรักษาด้วยไลฟ์สไตล์ พวกนี้
อืม
ยังไม่ดีขึ้นนะครับหรือคนไข้อาการเยอะ
ครับ
step ถัดมาเราก็จะเป็นการรักษาด้วยยา
อืม
นะครับซึ่งมียาอยู่ สองสาม กลุ่มในผู้ของลูกหมากโตนะครับช่วยให้ปัสสาวะคล่องขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ทำให้ต่อมลูกหมากยุบลงได้ด้วยยา นะครับแต่ยาก็จะมีภาวะแทรกซ้อนที่คนไข้บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะกินยาก็ทำให้
อืม
มีการไหลย้อนของอสุจิเหมือนกันนะครับ แล้วก็บางคนก็จะมีอาการมึนหัวเวียนหัวได้นะครับตรงที่ทานยา
อ่า อืม อืม
ถ้าเกิดทานยาแล้วดีทานยาไปเรื่อยๆได้ครับแต่ถ้าทานยาแล้วไม่ดีหรือบางคนมีอาการข้างเคียงจากยานะครับ
ครับ เออ
step ถัดไปก็เป็นการผ่าตัดนะครับหรือการรักษาด้วยวิธีการที่ลุกล้ำน้อยหรือ minimally invasive
อืมอืม
นะครับซึ่งที่บำรุงราษฎร์เรามีให้เลือกหลายเทคนิคมากนะครับ
อืม
อย่างการผ่าตัดต่อมลูกหมากโดยทั่วไปที่เป็นวิธีมาตรฐานเนี่ยเราเรียกว่า
อืม
ที ยู อาร์ พี หรือ Transurethral Resection Prostate คือส่องกล้องเข้าไปครับ
ครับ
แล้วก็เราใช้อุปกรณ์เป็นลวดเนี่ยตัด ต่อมลูกหมากขูดออกมาเป็นชิ้นเล็กๆหลายๆชิ้นเปิดช่องให้กว้างขึ้น
อืม อืม
นะครับซึ่งวิธีนี้ก็จะใช้เวลาผ่าตัดประมาณ ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมง
อืมอืมครับ
นะครับ
ครับ
อันถัดมาเรามีวิธีการใช้เลเซอร์นะครับซึ่งมีเลเซอร์หลายแบบโครเมียมเลเซอร์ green light laser นะครับ แล้วก็เมื่อ
อืม
สองสาม ปีที่ผ่านมาบำรุงราษฎร์ก็มีการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ซึ่งเรียกว่าการการรักษาด้วยไอน้ำหรือ Rezum นะครับผม
อ่า ครับ
UroLift อันนี้ก็เป็นอันใหม่สุดบำรุงราษฎร์ก็เป็นที่แรกเช่นกันครับผม
อืมครับครับเอาระหว่างที่ใช้ไอน้ำกับระหว่าง Urolift นี่หมอแนะนำอะไร
ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับการรักษาต่อมลูกหมากโตเนี่ยในแต่ละคนมันมีจุดมุ่งหมายจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ อืม
บวกกับลักษณะการโต แล้วก็ขนาดของต่อมลูกหมากแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมไม่สามารถบอกได้ว่าวิธีไหน
อืม
ดีกว่าวิธีไหนขึ้นอยู่กับคนไข้แต่ละคนนะครับว่าอาการเป็นยังไงนะครับมีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะครับลักษณะการโตของต่อมลูกหมากเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถ
อืม
เลือกวิธีการรักษาเนี่ยให้เหมาะกับผู้ป่วยแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ
อืม อืม
แต่ข้อดีคือเมื่อเรามี option ได้เยอะเราก็สามารถ
ใช่
เลือกได้เหมาะกับคนไข้ได้มากขึ้น
อืม
ครับผม
ใช่ตอนนี้นิยมที่สุดคือวิธีไหนครับที่คนไข้ชอบที่สุดณเวลานี้
ถ้าในช่วงที่ผ่านมาที่ชอบที่สุดเนี่ยที่นิยมที่สุดก็คือการฉีดไอน้ำครับผมแต่ตอนนี้
อ๋อที่ใช้
UroLift เพิ่งมาใหม่หมาดๆเลย นะครับ
อืม เออใช่ไหมแล้วก็ได้ได้ผลจริงจัง ได้ผล
ครับผม
อืมอืมครับฉะนั้นระหว่าง Urolift กับระหว่างใช้ฉีดไอน้ำเนี่ยตอนนี้เวลาหมอแนะนำหมอก็ต้องอธิบายให้คนไข้ฟัง ว่ามันเหมือนกันต่างกันยังไง
ใช่ครับก็ต้องอธิบายข้อดีข้อเสีย ของทั้งสองวิธีบวกกับวิธีเก่าๆด้วยนะครับผม
อืม ใช่ใช่ใช่ครับมันมี เอ่อคนอายุ ถึงอายุเท่าไหร่ใช้วิธี Urolift ได้หรือไม่จำกัดอายุเท่าไหร่ก็ทำได้
ไม่จำกัดอายุครับผมขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็รูปร่างของต่อมลูกหมากขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้ด้วยนะครับ
อืม อืม
ด้วยตัว UroLift เนี่ย ที่ เอฟดี
อืม
เอ approve ตอนนี้นะครับขนาดของต่อมลูกหมากเนี่ยได้ถึงประมาณหนึ่งร้อยกรัม
อืมครับอ๋อ ครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็ขึ้นกับรูปร่างด้วยครับว่ารูปร่างมันโตแบบไหน
ใช่มันโตไปทิศทางไหนด้วยใช่ไหมมันออกตรงหัวซ้าย
ใช่ครับ บางคนจะโตแบบยาวๆ บางคนจะอ้วนๆหน่อย หรือบางคนอาจจะมีต่อมตรงกลางที่ปูดขึ้นมาเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับซึ่งในรายละเอียดของการโตรูปร่างของมันเนี่ยเราก็จะเอามาพิจารณาว่าวิธีไหนเหมาะกับคนไข้คนไหน
ต้อง
ครับผม
ต้องซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่เหมือนกัน ขนาดเล็กใหญ่ยาวรีกลมใช่ไหม
ครับผมแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
<laughs> แล้วก็ความคุ้มค่าในการรักษาด้วยวิธีนี้เป็นยังไงครับ Urolift เนี่ย
เอ่อความคุ้มค่าค่อนข้างดีครับผมดีมากเนื่องจากอย่างที่บอกครับว่าเอ่อ ความเสี่ยงมันน้อยภาวะแทรกซ้อนมันน้อยนะครับใช้เวลาทำค่อนข้างสั้นเพราะฉะนั้นเราก็ได้ผลทันทีเลยหลังจากที่เราทำเสร็จนะครับคือทำเสร็จปุ๊บตื่นมาเนี่ยปัสสาวะได้เลยนะครับดังนั้น
อืม อืม
เอ่อไม่ต้องไปเสี่ยงกับภาวะแทรกซ้อนนะครับไม่ต้องกังวลกับโรคแทรกซ้อนที่อาจจะมีปัญหาอะไร
อืม อืมอืม
นะครับผม
อืมแล้วใช้ชีวิตปกติได้เลยออกกำลังกายได้เดินเหินได้ปกติ
อ่าเดินเหินได้ปกติครับแต่ออกกำลังกายเนี่ยเราอาจจะรอสามสี่วันให้แน่ใจว่าไม่มีเลือดออกแล้ว
อืม
นะครับ
อืมอืมอืมครับครับ ตอนนี้เอ่อได้เริ่มใช้วิธีนี้แล้วเอ่อแล้วก็มีคนไข้ เลือกใช้พอสมควรใช่ไหมครับวิธี Urolift
ครับผมตอนนี้เราก็มีเริ่มใช้แล้วแล้วก็มีคนไข้ติดต่อมา
อืม
อ่าเรื่อยๆครับผม
อืมอืม
แล้วก็ที่ผ่านมาอ่าคนไข้ส่วนใหญ่ก็ happy ครับผม
อืมใช่ครับซึ่งก็แน่นอนว่าเขา รักษาวิธีนี้แล้ว ชีวิตคุณภาพชีวิตดีขึ้น ไม่ต้อง
ครับผม
มา เอ่อปัสสาวะบ่อยเกินไปกลางคืนอืมนอนหลับได้ <laughs> คุณภาพของ
นอนหลับได้ยาวขึ้น
เป็นได้อย่าง
คุณภาพชีวิตดีขึ้นครับผม
อืมครับครับนี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคของบำรุงราษฎร์นะครับที่นำมา ให้เห็นว่าพัฒนา ใหม่ขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาเอ๊ะจำนวนคนไทยที่ต้องมาดูแลเรื่องต่อมลูกหมากโตเนี่ยเยอะขึ้นทุกปีไหมครับสังคมคนสูงวัยด้วยนะฉะนั้นเขาก็จะเป็น
ใช่ครับผม
หมอก็จะเจอมากขึ้นไม่เหมือนสมัย
มาเรื่อยๆครับผม
มาเรื่อยๆ ครับอืมอืมอืม
ใช่ คือโดยธรรมชาติของต่อมลูกหมากโตเนี่ยครับคนไข้จะเริ่มมีอาการตั้งแต่อายุห้าสิบปี
ห้าสิบขึ้น
แล้วก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆมีประมาณกันว่าถ้าเกิดคนไข้อายุประมาณแปดสิบปีเนี่ยประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไข้ก็จะมีปัญหาต่อมลูกหมากโตครับผม
อืม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นด้วยอ่าสังคมของผู้สูงอายุเนี่ยอ่าคนไข้ต่อมลูกหมากโตก็จะเยอะขึ้นเรื่อย
อืมอืมครับใช่ยิ่งสูงวัย คนอยู่อายุยืนขึ้นก็ยิ่งจะเจอปัญหาต่อมลูกหมากมากขึ้นนี่คือหนึ่งในทางออกใช่ไหมครับเทคนิคใหม่ๆนี้อืมคุณหมอเอง
ๆครับผม
คุณหมอเองเนี่ยตอนที่เรียนทางด้านนี้แล้วก็ฝึกเนี่ยก็เพิ่งเพิ่งจะมาใช้ Urolift เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผมก็เพิ่งใช้ครับผม
อืมตอนตอนเรียนนี่ไม่มี
ตอนเรียนยังไม่มีครับ
ไม่มี
อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่งเข้ามา
ฉะนั้น
แต่ว่า
อ่าฮะ
เอ่อ ก่อนที่เราจะใช้เทคโนโลยีใหม่อะไรในปัจจุบันในทางการแพทย์เนี่ยครับ
ครับ
เอ่อทั้งทางบริษัทเองและทางโรงพยาบาลเลยมีขั้นตอนในการ train การใช้อุปกรณ์พวกนี้อยู่แล้ว นะครับ
ใช่ ใช่
เพื่อให้ได้เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับ
อืม
มีประสบการณ์ในการทำแล้วก็มีการ
อืม
ฝึกฝนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ตามข้อกำหนดของทั้งทางบริษัท แล้วก็ของทั้งทางโรงพยาบาลครับผม
อืมอืมอันนี้คือเราได้จาก เอฟ ดี เอ หรือว่าบริษัทที่อเมริกาหรือว่าเป็นยังไงใครใครมีลิขสิทธิ์อันนี้ หรือว่าปี
อันนี้ลิขสิทธิ์ก็ยังเป็นของบริษัทที่ผลิตอยู่ครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาก็นำเข้ามาใช้ในเมืองไทย
เอ่อ
พอจะนำเข้ามาใช้ในเมืองไทยก็ต้องมีการขออนุญาตไทย
อ๋อ
เอฟ ดี เอ นะครับขออนุญาตอย.ของไทย
ของไทยด้วย
แล้วเมื่อขออนุญาตเสร็จก็จะมีขั้นตอนการ train นะครับ
อ๋อ
แพทย์ที่จะใช้เทคโนโลยีใหม่นี้
อืม
ครับผม
ครับ มาช่วยได้มากเลยสำหรับคนอายุมากเพราะว่าความทุกข์ทรมานของการที่ต้องฉี่บ่อยๆและคุณภาพการนอนกลางวันที่ง่วงอย่างที่คุณหมอบอกนะมันก็จะทำให้โล่งไปเยอะมากเลยไอ้โรคอื่นที่มากับอายุมากความดัน โรคเบาหวานต่างๆมันก็จะได้เบาลงไปนะครับอืม
ใช่ครับ
ครับครับ
แล้วคุณภาพชีวิตรวมๆก็จะดีขึ้นเมื่อคนไข้หลับได้ดีขึ้นนะครับ
ใช่
ก็จะทำให้ สุขภาพรวมๆดีขึ้นความดันอะไรก็จะดีขึ้นด้วยนะครับนอกจากนั้นบางคนเขาก็จะกังวลว่าไม่อยากออกจากบ้านกลัวปัสสาวะมีปัญหา
ใช่ใช่ใช่
ทำให้ไม่กล้าเข้าสังคมอะไรเงี้ยนะครับเมื่อได้รับการรักษาต่อมลูกหมาก จนอาการดีขึ้นละแล้วรู้สึกว่า
ถูกต้อง
active มากขึ้น นะครับกล้าเข้าสังคมมากขึ้นนะครับ
ต้อง มั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับผม
ใช่ครับ เอาละครับชัดเจนเลยครับแล้วก็เป็นเทคนิคใหม่เทคโนโลยีใหม่ที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหารักษาต่อมลูกหมากนะครับขอบคุณมากครับคุณหมอจรัสพงศ์ดิศรานันท์ครับ
ครับยินดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.